เราจะเข้าเทรดอ่ะเราก็ต้องมาดูแรงซื้อแรงขายซึ่ง มันเป็นของจริง นะครับแท่งเทียนวิ่งตอนนี้ทุกวันตอนนี้มันเป็นของจริงอ่ะมันไม่ได้ เราทำอะไรไม่ได้นอกจากเราจะประเมินเขาตอนนี้ว่าเฮ้ย เริ่มมีสัญญาณถอดไส้ป่ะ อะไรอย่างเงี้ย เริ่มกลับเข้ามาอยู่ในกรอบแล้ว pattern เนี้ยถ้าหลุดกรอบเข้ามาได้ตรงเนี้ย ย่อขึ้นไป อาจจะไล่บี้ sell ก็ได้นะ แดงถอดไส้เข้ามาอยู่ในกรอบถ้าปิดแบบนี้ โมเมนตัมผมมองว่ามันอาจจะลงมากกว่าขึ้นแล้วนะ30อย่างเงี้ย เฮ้ยเริ่มมี reject สัญญาณมี reject เขากำลังจะทำให้เราเห็นนะ ว่าเขาจะลงนะ เดี๋ยวเขาจะลงต่อนะ เดี๋ยว Nonfarm มาเขาจะเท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 15เห็นอะไรเดี๋ยวไปดู15หน่อยดิ ทุบแล้ว <coughs> ทุบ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  ทุบอย่างนี้เป็น pattern ขาลงแล้วนะ แต่มันยังไม่จบ Nonfarm เนาะ มันยังไม่จบ Nonfarm นะ
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพจ Eat Sleep and Trade และช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้โค้ชอั้นกันด้วยนะครับ